สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมา test ชุดเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะ ตัวนี้นะครับผมก็มี sub 10 นิ้วนะครับผมดอกเสียงกลาง 4 ดอกนะครับ เป็นดอก 8 นิ้วนะครับ ชุดนี้ลูกค้าไม่ได้เอา sub นะ ก็คือชุดนี้ sub ไม่ได้เอา แต่ว่าผมทำเผื่อไว้ว่าเอาไปต่อ sub ได้นะครับ ก็คือพิเศษไว้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้แจ้งหรอกนะครับ ว่าจะเอาไปต่อ sub แต่ผมทำเผื่อไว้นะครับ ผมก็มันอยู่ในงบประมาณที่ลูกค้าให้ผมมานะครับ ก็เลยพิเศษจัดเต็มไปให้เลยนะครับ เสียงกลางเนี่ยก็คือลูกค้าอยากได้ให้ออกเบสด้วยนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นขอบโดนัทนะครับ ผมมันก็จะได้เนื้อเบสมาด้วยนะครับ แล้วก็เสียงร้องก็จะหนาๆอิ่มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับนะ ตัวนี้เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะ ไม่มีแบตนะครับ ตัวนี้นะ เปิดครึ่งเดียว ครึ่งเดียวพอ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยว่า
แหลมจานเป็นไวท์ไทเทเนียมนะครับ
สนา ชินชาโรคาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อย อดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน
ตัวนี้แหลมจานเป็น Voice Titanium นะครับ ตัวท็อปของผมเลยนะ แหลมออกแนวพุ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ลูกค้าท่านไหนอยากได้งานประมาณนี้หรือว่างานแบบไหนนะครับ ที่ไม่รีบนะครับผมมีเวลาให้ผมสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับผมก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะ อยากได้งานแบบไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย ผมทำให้ตามแบบตามงบนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 084 นะครับ 964 4001 นะครับ 084 964 4001 ได้เลยนะครับนะ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ สวัสดีครับ